ปีมะเสงนะคะ
ค่ะ
ขอเรื่องขอเรื่องโรคก่อนได้ไหม
ค่ะ อุ้ย
ค่ะ
เพราะติดติดใจในเกณฑ์ชะตา
ค่ะ
ทำไมคะ
ฤทธิ์สีดวงทวาร
เป็นไหมคะ น้องแนนน้องแนนเป็นสาวมีฤทธิ์ไหมลูก
<laughs>
เป็นบุคคลที่ถ่าย
ไม่ไม่มีฤทธิ์ยังไม่ค่อยมีฤทธิ์เท่าไหร่อะค่ะ
เดี๋ยวก็คงมีแล้วค่ะ
รู้รู้สึกเจ็บเจ็บเจ็บปวดปวดไหมลูก
อ๋อยังพอมีบ้างอะค่ะ
ลมมันเย็นไหม
เออนิดนิดนะคะก็คือจะเป็นโรคเกี่ยวกับฤทธิ์สีดวงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือ
คือ <laughs>
อาจจะ คือตอนเช้าถ่ายสะดวกไหมคะ
อ๋อก็ปกติไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่อะค่ะบางทีมันจะเหมือนกับท้องผูกบ้างอะไรบ้าง
เช้าสายบ่ายเย็น
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะ
มอืม
ถ่ายไม่เป็นเวลา
อืม
เตรียมตัวเถอะแม่คุณ
เตรียมตัวเป็นลิซซี่นะคะ
เออแล้วแล้วบอกว่าสวยไม่มีคนสวนเลย
นะ
ธาตุไฟจะทำให้พวก ดวงชะตาเนี้ยถ่ายยากแล้วภาวะน้ำในร่างกายเนี่ยน้อยแต่ดวงนี้ก็เข้าข่ายน้ำหนักเยอะแต่ว่าภาวะธาตุน้ำ
อ่า อืม น้ำหนักเยอะ
ธาตุน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่มีโฟลว์ในตัวเท่าไหร่
ค่ะ
เมื่อธาตุไฟเนี่ยดึงเอาธาตุน้ำไปเบิร์นหมดแล้ว
อืม อือหือ
ไออุจจาระหรือสิ่งที่จะขับถ่ายเนี่ยก็จะเดินช้า
ค่ะ
หลายๆวันออกหรือออกแล้วทำให้เกิดบาดแผล
อ
อ๋
เพื
ม
อ
ราะนั้นทำยังไงให้อุจจาระเนี่ยไม่ทำร้ายเราต้องมีเนื้อสัตว์น้อยลงกินผักให้มากขึ้นนะครับ
อืม เหมือน
แป้งและโปรตีน
ค่ะ
เกณฑ์
ให้น้อยลง
อืม
เกณฑ์ชะตาคนนี้ชอบงานกิจกรรม ดาวแห่งการบริหารจัดการเกิดขึ้น
ค่ะ
เสียงดังเก้าบ้านแปดบ้านได้ยินหมดเสียง
ค่ะ
อืม
คนนี้ งานกิจกรรมดีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการล้างการทำความสะอาดดีผมให้อาชีพขุมทรัพย์สองอย่างหนึ่งธุรกิจล้างรถคาร์แคร์ทุกชนิด
อืมเปิดคาแคร์
ครับสองเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดอีเวนต์ในการที่จะช่วยบริหารจัดการให้งานอีเวนต์มันผ่านไปได้
อืม อืม
ความสำคัญของงานดวงนี้คือเมื่อไหร่ที่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเกี่ยวข้องกับบุคคลที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
ตัวเองตำแหน่งที่ดีที่สุดต้องเป็นเบอร์สองตลอดชีวิตประเภทผู้จัดการส่วนตัวหรือการดูแลใครสักคนที่อยู่ในวงการบันเทิงนี้ก็จะพุ่งพลิกชีวิตได้
อืม
ปีนี้เป็นปีที่ทรัพย์สินสมบัติเบาบางมากรายจ่าย
ค่ะ
อืม
สูงรายได้น้อยอดทนแล้วให้แนะนำให้ถือศีลงดเนื้อสัตว์สัก
อืม
สี่ห้า เดือนก็จะพลิกดีขึ้นเอง
อืมชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะคุณแนน
ก็จะ
ครับ
ถือศีลถือศีลงดงดงดเอ่อประมาณพวกวันพระหรือว่าวันเกิดนะคะแบบว่างดแบบว่ากินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเลือกเอาเลยครับ เลือกเอาแต่บอกด้วย พระพิฆเนศหรือองค์พระแม่ลักษมีก็ได้บอกว่าเราจะถือศีลให้ท่านเป็นเวลาสามเดือนสิบวันหรือจะถือกี่เท่าไหร่ก็บอกท่านอย่างเงี้ยครับก็
ต้องบอกกล่าว
อ๋อค่ะ
เราก็จะแข็งแรงไม่มีปัญหาเลยหน้าตาจะสดใส
อืม
ใช่และคุณแนนจะสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
สวยนะแต่น่าสงสาร
เออคุณแนนดูรายการเราบ่อยไหมคะ
ก็ดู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 ประจำมาค่ะ
อ่าฮะชอบใคร
พอดีพอดีกลับ
ค่ะ
คะชอบใครคะ
มาดึกด้วยอะค่ะ
ชอบใครคะ
พอดีกลับมาดึกก็เลยมาเปิดรายการแล้วดูรายการนี้ประจำอะค่ะ
อ๋ออืมชอบใครคะคุณแนน
ค่ะ ชอบใครคะคุณแนน
ค่ะชอบทั้งพี่ปุ๋ยทั้งพี่น็อตเลยอะ
ชอบ
เอ
ค่ะ
น่ารักมากแต่วันนี้อย่าลืมนะคะอาจารย์มงกุฎมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะถ้าไม่ชอบนะ
อ
นะ
คะคราวหน้าไม่ต้องโทรมันนะคะ
ค่ะ
เทพเทพประจำตัวเป็นองค์พระนารายณ์
โอ
ตัวนี้ดี
อ๋อพระนารา
นะ
้
ยณ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืมน่ะโอเคยังไงขอบคุณคุณแนนมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
จ๊ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแนนนะคะน้องแนนน้องน้องแนนสวยที่สันในหมู่บ้าน
ใช่น้องแนนลิซซี่นะคะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อะไรค่ะ
ดี
อาจารย์ขามีอะไรจะเตือนเราทั้งสามคนอีกไหมคะ
เนื้อสัตว์ลำดับ
อืม
คนนี้ห้ามเนื้อ
หนึ่ง
อืม
สัตว์
ความกล้าในการสอนในการสื่อสาร
ยังไม่กล้าอีกเหรอคะ
อืม
เอ
ดิฉันหน้าด้าน่ที่สุดแล้วนะคะ
อ คือเรียนตามตรงโอกาสเนี่ยทำให้เราดูดูได้มีโอกาสแต่ว่าการที่ทำเรื่องใหญ่กว่านี้ดวงให้อยู่แล้วแต่เราอาจจะยังไม่กล้าที่จะทำให้สเกลมันใหญ่หรือมีความ
อืม อ๋
อืม
ชัดเจนเช่นคำว่าสถาบันเนี่ยใช่โรงเรียนเนี่ยใช่
อ
อืม
ท่านต้องมีต้องสร้างขึ้นมา
อ
ทำไปืเลยไม่ต้อง
ม
ใช่ไม่ต้องกลัวก่อนที่เวลาของเราจะหมด
กลัวนะคะ โอเคงั้น
ได้
ครับ
นับว่าพวกเราได้รับความรู้จากอาจารย์นะคะแบบอย่าง
รีบทำ อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์นะคะ
อย่างแบบอย่างสูงสุดมากๆเลยนะคะถ้าคราวหน้าเราต้องขอเชิญอาจารย์มาอีกได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะแล้วก็
ออเดิร์ฟก่อน
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาในช่วงของหมอมุ้ยนะคะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวเราจะส่งแล้วก็ติดต่อกลับไปนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราทำให้ทีมงานติดต่อกลับไปว่าดวงของคุณเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะนะคะแล้วก็สำหรับช่วงหน้านะคะสำหรับคุณที่มีอาวุธน้องชายอ่อนเปรี้ยเพลียแรงไม่ควรพลาดนะคะอัศวินทอง
เพราะว่าอาจารย์จะดูไว้ให้ ลูกคุณบานหรือก้านชั้นเล็กเอ๊ะ
ใช่อัศวินทองจะมาตอบปัญหาจะมาแก้ไขปัญหาให้กับคุณนะคะอือหือ
เออ ค่ะ ใครมีปัญหาอันนี้พลาดไม่ได้นะคะเพราะว่าซานชีกำลังรอคุณอยู่
สำหรับวันนี้ ใช่ค่ะสมเกาสมไม่สมหรือสมจีนสมจีนนางเลิศมาก
สมจีนค่ะ สมจากคนจีนค่ะสำหรับช่วงนี้ขอขอบคุณอาจารย์มงกุฎมากแต่ว่าอาจารย์มงกุฎยังไม่ไปไหนนะคะ
โอเค ขอบพระคุณมากนะคะ
อ้าว
อาจารย์มงกุฎเดี๋ยวจะมารวบตึงในช่วงจีเลิฟกับเรา
เดี๋ยว รวบเดินในทั่วจีเริฟใช่สำหรับและตอบปัญหาสำหรับเอ่อ
นะคะ
เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมานะคะ
ทั้ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็แขกรับเชิญของเราด้วยว่าดวงสมพงษ์กับดิฉันไหมจะไปทำงานด้วยกันหรือเปล่าค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะขอบคุณมากกลับไปฟังเพลงเพลินๆจำเริญใจกันเลยค่ะไป
ถูกต้องน้องนัท ได้เลย สวัสดีค่ะ
มันกำลังจะเริ่มขึ้นณบัดนี้กับศึกอัศวินทอง มวยคู่เอกในวันนี้ รับรองเลยว่าดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอน เพราะทั้งคู่ต่างมีดีกรีเป็นแชมป์มาก่อน เริ่มขึ้นแล้วครับศึกอัศวินทองยกที่หนึ่งโอ้โหฝ่ายหญิงยั่วยวนน่าดูฝ่ายชายดูคึกคักมากครับเอาโดนเข้าไปแล้วหนึ่งหมัดฝ่ายหญิงดูมีความสุขขึ้นมาเอาโดนสอยกลับมาครับโอ้โอ้ท่าทางจะแย่แล้วฝ่ายชายสงสัยจะอ่อนปวกเปียกไม่สู้ซะแล้วนะฮะ ไม่สู้ใช่ไหมต้องหาอะไรช่วยซะแล้ว กล้วยเป็นไง ไม่สู้ เครื่องดื่มชูกำลัง ไม่ work แล้วสารเคมีล่ะ ไม่ เอายังดูอ่อนเปลี้ยอยู่เลยท่าทางจะเสียเชิงชายใช่เอาโดนอัปเปอร์คัตเข้าไปอีกบาทหนึ่งเต็มๆเซ็งแล้วครับใครเจอแบบนี้เข้าไปอัศวินทองเข้ามาช่วยท่านแล้ว เกิดอะไรขึ้นมาครับนั่นฝ่ายชายดูแข็งแรงขึ้นมาแล้วโอ้โหดูคึกคักขึ้นมาทันทีฝ่ายหญิงจะทำยังไงเลยเนี่ยเอ้าโดนอัปเปอร์คัตเข้าไปเต็มหมัดดูสุขสมอารมณ์หมายครับต้องโดนสั่งสอนกันแบบนี้เอาแล้วนั่นใครขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โหโดนจิ้มเข้าไปอีกหนึ่งดอกกรรมการกระโดดสอยไปอีกคนนึงฮะโอ้โหสุดยอดมันระเบิดเถิดเทิงกันเลยครับไฟนี้ อยากแข็งแรงอย่างผมสู้ทุกไฟมันทุกยก ต้องอัศวินทองครับ โสมซานชีมีคุณค่าที่ดีมากช่วยให้เลือดลมสูบฉีดดีช่วยบำรุงร่างกายช่วยให้แข็งแรง จี จี เอ็น มีส่วนผสมของโสมซานชีสมุนไพรสำหรับท่านชายกล่องละหกเม็ดราคา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสอบถามและสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หนึ่ง ย้ำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หนึ่ง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงมันคันอยู่ข้างในโอ้คันหูทีไรละคนลุกทุกทีอาบน้ำสระ
คุณปุ๋ยคันหูนะฮะคันไหมคะปุ๋ยคันไหมคะ
โอ้ ย จะคันหูแต่ดิฉันน่ะคัน มา
อ่า
นะคะอืมค่ะสำหรับวันนี้มาแล้วนะคะอัศวินตัวดีเลยสำหรับของค่ำคืนนี้ที่เราบอกกันไปนะคะเอ๊ะฉันรูบานหรือเธอก้านเล็ก
อืม
เออ
เป็นเรื่องที่เก๊กซิมมากๆจะบอกใครไม่ได้
นะ ต้องแนะนำก่อนวันนี้เราได้คุณหมอมาแนะนำสวัสดี
สวัสดีค่ะคุณหมอค
สวัสดีครับพี่ปุ๋ยส
คุณหมอคุณหมอสวัสดี
ะ
วัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับอ่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงตัวนี้
ถูกต้อง
อ่า
ผู้ที่
ผู้ที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็ง
อือฮึ
อืม
แรง
เออ
น้องชายไม่มีสมรรถภาพ
อืม
เออ
นกกระจอกไม่ทันจะกินน้ำก็แตกแล้ว
อืม
อืม
อ่ะวันนี้เรามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่จากอัศวินทอง
อืม
เออ
เออ
ฟิตเฟิร์มแข็ง
ฮะ
แตกแล้วดังปรี๊ดปรี๊ดไม่ติดเหนียวเหนอะหนะอ่ะ
เออ
เออ
ปกติคุณผู้ชายเวลามีเพศสัมพันธ์ถูกไหม
ค่ะ
อ่า
ถ้าคนไม่แข็งแรงจริงเนี่ยน้ำอสุจิที่ออกมาเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นหนืดๆ
หนืดหนืดใช่
อืม
แต่ถ้าคนที่มีสุขภาพแข็งแรงและได้รับประทานอัศวินทองควบคู่กันไปน้ำจะออกมาพุ่งแบบปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดเลยพี่
อ่า ปีดปีดปีดอ๋
อ๋อ
ปุ๋ย
อ
มันจะเหมือนเครื่องเครื่องปั๊มน้ำแบบ
ถูกต้อง
ปึ๊ดปึ๊ดเลย
ถูกต้องใช่
อืม
ลูกสูบ
ใช่และปัจจุบันนะทั้งมลภาวะต่างๆทั้งความเครียดทำให้คุณผู้ชายไม่ชอบทำกันบ้าน
อืม อืมอืม
อืม
กลับบ้านไปปุ๊บนอนตายนอนแพคุณผู้หญิงก็สะกิดสะกิด
อืม สะกิดอืมอืมเธอ
เธอเธอเธออ่ะคือใส่ชุดนอนเตรียมตัวรอเตรียมตัวรอสามีแต่พอกลับไปถึงบ้านสามีไม่ทำงานอย่างเงี้ย
พร้อมแล้ว
เออ
อ่ะมันก็มีผลต่อปัญหาครอบครัว
ครอบครัวใช
ใช่
ถูกต้อง
่
รักร้าวแยกทางกัน
ใช่ รักราวแยกทาง
เตียงหักนู่นนี่
นะคะ
ผู้ชายมีชู้ผู้หญิงก็ต้องมีชู้ได้
เออ
อืม
ในเมื่อคุณผู้ชายไม่ทำงานคุณผู้หญิงก็ต้องไปหา
อืม
ข้างนอก
เศษหาเลยข้าง
ถูก
เออ
นอก
ต้อง
เพราะว่าบางวันเนี้ยสุภาพสตรีของเรานะคะหุงข้าวรอแต่สามีไม่เปิดข้าวกิน
ถูกต้องใช่
ใช่ใช่
เออ
หุงข้าวรอตั้งแต่หกโมงเย็นพอกลับมาถึงปุ๊บสามีนอนแพพัดแล้วพัดอีก
ลำบากใจมาก เออ พัดแล้วพัดอีก ให้หม้อร้อนขนาดนั้นเออ
เหงื่อออกแล้วออกอีกเออสามีก็ไม่มีแรงกระตุ้นยังไงก็ไม่มีแรงแต่วันนี้เรามีนวัตกรรมจากโสมซานซีนำเข้าจากป้ระเทศจีน
อืม โอ ประเทศจีนเลยโอ
อ่ะ
โอ
พี่ปุ๋ยสังเก้ตดู
้
ย
ว่า ทำไมสินซีฮ่องเต้ถึงมีพระสนมหลายคน
โอนามมีหลายคน
ค่ะ
ใช่ถูกต้องเพราะสินซีฮ่องเต้รับประทานโสมซานซีและโสมซานซีนี้หมอขอบอกเลยว่าไม่สามารถนำเข้ามาได้ง่ายๆนอกจากมีผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะสามารถนำโสมซานซีนี้
มากเยอะมาก อืม อืมอืม อืม
เข้ามาในประเทศได้เพืราะว่าโสมซานซีเป็นอะไรที่แพงมาก
อ ม
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอคะเปิดยังไงคะดิฉันจะกินเดี๋ยวนี้
อืม
ไม่ได้
ฮะ
อันนี้กินไม่ได้
เออไม่ได้กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้พี่ปุ๋ยแต่ถ้าพี่ปุ๋ยจะกินเดี๋ยวเรามีอันนี้
ทำไมอ่ะ
อ่ะนี่แบบ
ให้พี่ปุ๋ยกิน
โอ้ยไม่
นี้
เออ
เอาอยากกินสดสดกินสดสด
กินสดๆไม่ได้
คุณปุ๋ยชอบกินของสดของดิบนะคะ
เอาไม่ได้อันนี้อันนี้ไว้โชว์อันนี้แพงอันนี้แพงอ่ะ
อารมณ์เสีย
ถูกต้องและโสมซานซีจะมีคุณภาพกว่าโสมปกติถึงสิบเท่า
อ่าฮะ
ตรงไหนคะ
มันจะช่วยมันไม่ใช่แค่เรื่องเพศอย่างเดียวมันจะช่วยสลายไขมันในเส้นเลือด
ซานซี อ่าฮะ
เหมือนคุณผู้ชายที่มีเส้นเลือดอาผังผืดเกาะที่ผนังเส้นเลือด
อือหือ อือหือ
ค่ะ
เส้นเลือดไม่สูบฉีดอย่างเงี้ยเรารับประทานโสมซานซีไปปุ๊บเส้นเลือดมันจะค่อยๆสูบฉีดได้ผลดีทั้งเรื่องเพศและเรื่อง
อืม
อ
สุขภาพ
ใช่เพราะเขา
ถูก
ืม
บอกว่าเขาจริงๆแล้วเขาบอกว่าสรรพคุณของโสมไม่ว่าโสมอะไรก็ตามจะเป็นตัวเผาผลาญตัวเบลอได้ดี
ต้อง อืม ถูกต้อง
อือหือ
ที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่มันจะเผาผลาญไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ดี
พอเลือดสูบฉีดปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดแล้วร่างกายเราก็จะกระชุ่มกระชวย
อืม ถูกต้อง
ต้อง
กระฉับกระเฉงแล้วก็ชุกกระฉับได้ทันที
ใช่ ถูกต้องใช่
อ่า
นะคะ
และคุณผู้ชายไม่ต้องไปกินไวอากงไวอาก้าของเราสามารถอมไว้ใต้ลิ้นได้เลย
อ๋อ
อมใต้ลิ้น
กินง่ายอมใต้ลิ้นใช่วิธีรับประทานอมไว้ใต้ลิ้นวันละหนึ่งเม็ด
วิธีรับประทานใช่ไหมฮะ เห็น
และตัวยามันจะ standby ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เห็นไหมสำหรับคนชอบอม
ทั้งวันเลยเหรอคะ
ทั้งวัน
คนชอบอมแบบคุณปุ๋ยได้ใช่ไหมคะ
ดิ
ถูกต้องได้
ดิฉันไม่ชอบอมไว้ใต้ลิ้นดิฉันรำคาญแต่ดิฉันชอบเอาไว้ตรงโครง
ทำไมคะ
อ่ะ
กลางแก้มลิงอ่ะ
ทางโอเค
เพราะว่าในกระพุ้งแก้มของเรามันจะมีเส้นเลือดฝอยเยอะ
อ๋อใช่
และวิตามินซีจากสารนี้มันจะเข้าสู่ทางหลอดเลือด
อืม ดูดซึมแล้ว
เลือซึม
ดูดซึม
ก็ดูดซับ
ใช่
ซึมซาบได้ดีไม่จำกัด
เข้าไป
อืม
เวลากินสามารถกินได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะ featuring อยู่บนรถคุณก็สามารถกินได้และไม่จำเป็นที่จะต้องกินก่อนการมีเซ็กกินได้ตลอดเลย
อืม
นึกเมื่อไหร่
นึกเมื่อไหร่ก็กินเลยและคุณจะมี
ก็กินเลย
featuring เมื่อไหร่ก็ไป featuring ได้เลยโสมมันจะช่วยผลัดเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ แล้วรสชาติมันขมมันเลยไหมครับ
รสชาติมันจะเหมือนสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรอย่างเดียว
อืม อืม
อืมขมไหมคะขมไหม
และโสมเป็นอะไร ไม่ขมพี่ปุ๋ยอ่ะพี่ปุ๋ยลองทดลองไหม
ผื่นไหมคะมีกลิ่นไฮเตอร์ไหมคะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นอ่ะพี่ปุ๋ยลองทดลอง
ชิมเลย
ชิมเลยอ่ะ
ชิมเลยปุ๋ย
นี่ของหมอเองอ่ะให้พี่ปุ๋ย
ปุ๋ยชิมเลย
คุณหมอคะ
ชิม และพี่ปุ๋ยจะได้สัมผัสตั้งแต่ครั้งแรกว่าเลือดลมมันสูบฉีดขนาด
เรื่องอย่างคุณปุ๋ยปึ่ง
คุณหมอคะถ้าเกิดดิฉันกินไป
ไหน
ปึ่งแล้วกินปึ่ง
ดิฉันพุ่งมากกว่าผู้ชายทำไงอะคะ
อ่ะพี่ปุ๋ยลองกินดูอ่ะ
เออเออ
อายเขา
อ่ะคุณผู้ชม
เออ
นะ
นี่นะ
เออเออ
อมไว้ใต้ลิ้น
อ่าดูลองชิมดิคะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ให้พี่น็อตกินด้วยอ่ะ
ได้
เออ
นี่อมไว้ใต้ลิ้นเลย
เออ
เออตายด้วยกัน
เออเอาตี
ถูกต้อง
ไป
และไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ชายที่ทานได้คุณผู้หญิงก็สามารถทานได้อ่ะเป็นยังไง
เออ
เออ
อยากกลืนลงคอนะให้มันละลายก่อน
ยังไง ยังไง
อมไว้อมไว้
อยากกลืนเอออมไว้
ตายเลยยังไง
อืม
เออ
คุณผู้หญิงก็สามารถทานได้คุณผู้หญิงที่มีประจำเดือน
โอ้แต่มีรสหวานนะ
แล้วมีมี
หรือเลือดอ่ะเลือด
คุณจะ
รสหวานรสรสหวานใช่
หวานใช่
หวานค่ะหวานแล้วเป็นแบบว่ากลิ่นหอมๆเหมือน
รสหวาน
ถูกต้อง
เหมือนคือกลิ่นโสมออกมาเลย
เออ
ใช่
แล้วคุณผู้หญิงนี่สรรพคุณเป็นยังไงคะ
ใช่
คุณผู้หญิงจะช่วยเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดคนที่มีความอ้วนคนที่เรื่องปัญหาความเครียดเนี่ยมันจะช่วยดีท็อกได้หมดเลยตัวโสมเนี่ยมันจะไปล้างสารพิษในเส้นเลือดของเราได้หมดเลย
แต่ดิฉันได้ข่าวมาว่าไม่ใช่ดีท็อกอย่างเดียวนะคะเพราะ
อืม
อ่ะ
ว่า ว่ากล้ามเนื้อหรือว่าหูรูดตรงนั้นมันจะกระชับขึ้น
ถูกต้อง
ครับ
มาอีก
กระชับกระชุ่มกระชวยและที่
ฟิต
อ่
สำคัญ
อื
า
ตรงอวัยวะของน้องชายเนี่ยจะมีสีที่ดูแบบระเรื่อระเรื่อ
ม อืมเอาชมพู
สีเป็น
เออ
ชมพู
ไม่ใช่สีบลูเบอรี่นะคะคุณขา
ถูกต้อง เราการันตีตั้งแต่เม็ดแรกที่อม
อืม
พออมปุ๊บมันจะเริ่มสูบฉีดแล้วก็
อ่า
เหงื่อเนี่ยไขมันมันจะเริ่ม
มันจะ burn ออกมา
ถูกต้องมันจะ
มันจะได้มามา
เลย
burn ไขมันออกมาจากร่างกายของเราจากคุณผู้ชายนะที่น้องชายอย่างเงี้ยกลับมาถึง
อืม
อืม
บ้านน้องชายงององออย่างเงี้ยมันจะแข็งโป๊กขึ้นมาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเราก็จะ นานไม่ค่อยจะแข็ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนงอแบบนี้ด้วยเหรอคะไหนงอใหม่อีกทีสิคะ
ถูกต้อง ถูก อ่ะนี่งออย่างเงี้ยอ่ะอ่ะพออมไปสักแป๊บหนึ่งใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
งออย่างนี้เลยเหรอคะ เคยเห็นแต่งอแค่นี้นี่งอขนาดนี้เลยเหรอ
โป๊กอ่ะใช่
โอ้ยตาย
อ่ะหมอใช้กับตัวหมอเองมีแฟน
คุณหมอเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
เออ
ไม่อ่ะมีแฟนหมอรับประทานยาลดความอ้วนไง
อืมอืมอืม
อ่าฮะ
พอเรารับประทานยาลดความอ้วนปุ๊บในการมีเซ็กเนี่ย มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนึกออกไหมอวัยวะเพศของเราจะไม่แข็งตัว
อืม อ
เราก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยเสริมพอเสริมปุ๊บ
ืม
เออ
จากอวัยวะเพศที่ไม่แข็งแรงเนี่ยอวัยวะเพศก็จะชี้โด่เลย
ที่โดดเลยนะคะ
ถูกต้อง
ทั้งโอ๊ยแต่แล้วดิฉันแตบหลุดแน่เลย
ไม่ไหว
อ่ะ
วันนี้
อย่าเพิ่งแตกนะพี่ผมอย่าเพิ่งแตกอ่ะ
ได้ได้ได้
แตกไม่แตกค่ะแตบหลุดแน่เลยวันนี้อย่าให้
เออ เออ
ได้
ดิฉันแต่งหญิงเลยนะคะ
ถูกต้อง เรามีการันตีแล้วก็มีการันตีจากอย.เรียบร้อยมีเลขทะเบียนจดแจ้งหลังกล่องเรียบร้อยและมีเครื่องหมายฮาลาลคนที่เป็นอิสลามสามารถรับประทานได้
อืม รับทานได้
อ่
ถูกต้องใช่
นะฮะ
า
ในเมื่อคุณมี featuring กันครั้งแรกแล้วเนี่ยคุณผู้ชายรับรองว่าคุณผู้ชายจะไม่นอกลู่นอกทางไปไหนคุณผู้หญิงสามารถซื้อเป็นของฝากให้คุณสามีได้
อืม อืม
และช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้ว
มีโปรโมชั่น
วันแห่งความรัก
ให้วันแห่งความรักซื้อเลยความรักจะดูดดื่มเมื่อคุณอยู่บนเตียงกับคุณผู้ชายเนี่ยรับรองว่าถึงไหนถึงการจากที่
ความรักจะดูดดื่มดูดดำนะคะ
อืม
เมื่อก่อนคุณผู้ชายของคุณไม่เคยทำงานนอนเป็น ตายอ่ะนอนตาย
มันเป็นศพ
เป็นไม้ตายซากเออนะคะ
ซ่านอ่ะเออเป็นไม้เป็นไม้ตายซ่าแต่ถ้าว่า คุณผู้ชายอมปุ๊บมันจะมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยเผาผลาญฉีดฉีด
พร้อมรบ
พร้อมรบพร้อมออก
อืม
ฝากบอกคุณแม่บ้านด้วยนะคะอย่าให้เขาอมตอนที่จะ
ศึกตลอดเวลา
featuring กันนะคะ
ถูก
อ่ะฮะ
ฉะนั้นแล้วปฏิบัติการจะไม่คล่องนะคะ
อ่ะ
ให้เขาเอาไปเลยแบบว่าคุณ
อ่า
ถูก
เออ
พี่ขาอมไว้นะคะเผื่อวัน
ต้อง ใช่
เอาไปก่อน
นี้นะคะวันแห่งความรักนะคะ
อ่ะ